ไปเลยไปเลยเข้าวงการ
เอาเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเอาพี่คิวเป็นกอบศพคนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ที่ผมเดี๋ยวไป
ดาวหนึ่ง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 
ปึ๊บ
บ้านเดียวกู
ปึ๊บ
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้วอพี่ดาวอ่ะ
ปึ๊บ ขอแตกมาหนึ่งปึ๊บ
ไอ้วอลแตก แล้วดาวสองเหลือตรงกูนู่นไอ้เจเลียนรอก่อนรอก่อน
ปึ๊บ มาอีกแล้วกับกิจกรรม Free Fire X Assassin's Creed เพียงแค่เข้ามาล็อกอินครบ ห้า วันรับไปเลยร่มชูชีพแบบฟรีๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด มีนา ต่อมาออกล่าค่าเหยื่อตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาไม่ว่าจะเป็นไอเทม drop ใน map กรอบรูปโปรไฟล์และรวมถึง Assassin's Creed skin หญิงแบบฟรีๆ วันที่ ห้า มีนาถึงวันที่ สิบสาม มีนา เพียงแค่เข้ามาล็อกอินรับไปเลย skin เหยี่ยว และไฮไลท์ของเราเล่นครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีรับไปเลย พี เก้าสิบ แบบถาวรเฉพาะวันที่ สิบสอง มีนาถึงวันที่ สิบสาม มีนาเท่านั้นสำหรับกิจกรรมแบบนี้สำหรับสายฟรีเนี่ยต้องไม่พลาดแล้วแหละ และอีกหนึ่งกิจกรรม Free Fire X บี ที เอส ความร่วมมือกับศิลปินที่มียอดเพลงสตรีมมิ่งมากที่สุดในโลก เตรียมตัวให้พร้อมกับอีเวนต์ในแต่ละสัปดาห์ทั้งภายในเกมและนอกเกม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่เอเลียนโอ้ยเหี้ยเต็มเลย
ไม่มีใครมาอะไร
เต็มเลยสองสามที่เลย
ไม่ต้องเล่นในตัวนี้ไม่ต้องเล่น
ขอปืน
มันได้มัน
มันแบบไม่หายไง ไลฟ์แบบทุกวันทุกวัน
บาเลตยังไม่เจอเลยเหรอวะ
ครับสามตัวนะครับ หลังเข้าครับ
โอ้ย
เอาหนึ่งครับ วิ่งออกมาได้ปะ
เฮ้ยมาในตัวดึงวง
ดันมาไม่ทันหรอก
ดาวดาว ไปดาวหนึ่ง
อยู่แล้วรอรับตัวเองอยู่อยู่แล้วรอรับตัวเองอยู่
ลงไปห้าสิบลงไปห้าสิบ ตายเดี๋ยวค่อยตามตัว
ซื้อมาอีกชุดนึง
อยู่แล้วขอเลยเข้าวงการ
มีบาเลตไม่เข้า
ยังไม่เจออีกเหรอมันหายไปไหน
ใช่
อยู่ในห้องน้ำเปล่าน่าจะอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะพี่นี่ไงบาเลต
บ้านลง
เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยว stream ไหนใครอยากดูในมือถือปุ๊บเดี๋ยวมาไล่มือถือให้ดูครับแล้วก็ ถ้าไปเล่นปกติอาจจะเล่นในคอมอะไรอย่างงี้
เครื่องดีดแล้วไปเครื่องดีดแล้วไอ้ดีออกซ้ายไปเครื่องดีดตรงบ้านไม้อ่ะ
อะไรพี่ไว้
เอาเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเอาเฮ้ยคิดว่าเป็นกล่องศพมึงคนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
ขึ้นลงไปไฟ
ดาวหนึ่ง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 
ปึ๊บ
บ้านเดียวผมโคบอยู่
ปึ๊บ
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้วอลที่ดาวยังอ่ะ
ปึ๊บ หัวแตกมาหนึ่งปึ๊บ
ไอ้หมดไอ้หน้าแนวดาวสองเหลือตรงโคโน่ไอ้ดีเนี่ยรอก่อนรอก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บ
ดาวหนึ่งเรเดียนดาวดาวดาว
ปึ๊บ
เวิร์กเหลือเวิร์กเหลือเวิร์กเวิร์กอยู่ต้องรีบนะ
ปึ๊บมีคนมาอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ กระสุนเก็บวิ่งไป
อุ้ยเอ้า
หมุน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 
ไป
เรือมันยิงไอ้อูเรือยิงดาวไปสองแล้วยิงดาวไปสองแล้วมึงไหวไหม
หมุนไอ้บอลมาปึ๊บตายอีกหนึ่ง ปึ๊บ
โอ้โหเล่น มาได้ไงวะ
ปึ๊บ
ไปก็โดน
เฮียแล้วคุณตายแน่นอน
โดนกันหมดเลยโดนกันหมดเลย
เจ็บอีกหนึ่ง
เรียนมึงรีบเคลียร์
เดินไม่ได้
ปึ๊บหนึ่งปึ๊บหนึ่ง
แม่งเอาสกิลอะไรมา
ที่ไอทีแปดร้อย
สวย
นี่ไง
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนในอู่เรือมีซ้ำก่อนแล้วเข้าในบ้านเดียว
หมด
มียาเยอะปะ
ไม่มีแล้ว
รถมันพังยังพี่
รถมันพังแล้วมันน่าจะไปเครื่องดีด ยายมีแล้วน่ะ
ผมเหลือยา เหลือมียาเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เข้าวงก่อนตาย
ยังไม่มีตัวขับรถจะชนพี่อ่ะ
มันน่าจะไปไอ้เครื่องดีดสุสานนะ
แต่มันโหดไปแล้ว พี่ไปดาวหนึ่ง ว่ามันจะชุบกันปะน่ะพี่ไว้มันชุบกันนั้นอ่ะ อยู่หน้าผมตัวนึงนะ เกิดพี่ไป เฮ้ย
<laughs>
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่งรอบดาวหนึ่ง
อ่ะพี่เหรอ ไอ้วัวแดงวิ่งไปแล้ว
หมดตี้
ไอ้วัวแดงอ่ะ
หมดตี้หมดตี้ มีไหมพี่
มีมีขับรถมอเตอร์ไซค์ พี่ขอคิวหน่อยนะมีสามคิว
เนี่ยในเต็นท์ครับตัวหนึ่ง
ตายเลยพี่ตายเลย มันมีบนปล่องด้วยเหรอพี่
มีใครคิวครบไหมพี่มีใครคิวครบไหม
พี่ขอคิวยังขอคิวยังมีสามมีสี่พี่ ไม่ได้ซ้อม
มาลงมาลง
เนี่ยโดดมาแล้วก็โดดมาแล้วข้างนอกข้างนอกฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้วิ่งออกมาทางนี้เจอ วิ่งออกมานี่แงนขึ้นไป
ร้อย ทำไมผม
นู้นเสาไฟฟ้าซ้ายเสาไฟฟ้าซ้าย ตรงมาร์คเห็นไหมตัวหนึ่ง
มีใครเอาคิวไหม
นั่นน่ะเสาไฟฟ้าซ้าย
เอาคิวขึ้นมาดี
เอาเอาคิวหนึ่ง
อะไรนะไอรีเรียกพูดดังๆดิ
เนี่ย
เอาคิวหนึ่งเอาคิวหนึ่ง
เอาไปหมด แล้วก็อยู่เนินซ้าย
ไปแล้วไปแล้ว
ซ้ายนะ ต่อไฟซ้ายตรงตรงป้อม
ต้องไปลง YouTube แล้วเออจริงเกมแม่งอย่างมันนะครับเกมเนี้ยเออเมื่อย ยิงไปกี่ตัวเปิดดูก่อน สิบหกคิวนะครับเกมนี้ล่อไปแปดหัว ไม่รู้ไปยิงตอนไหนแปดหัว โนดีแทบไม่ลงเลย ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมไปละ